もうあなた車乗れないよ。車乗れなくなったよ。
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกับเมย์ในวันหยุดของเมย์นะคะ วันหยุดทุกคนว่างทำอะไรกันบ้างคะ ไปเที่ยวไปดูหนังกับเพื่อนหรือว่าทำอะไรกันบ้างคะ สำหรับเมย์นะคะ วันหยุดวันนี้ของเมย์เมย์ไปเดินสวนกับคุณสามีนะคะ
ちょっと、携帯揺れるこれ。揺れる。多分。
ในวันที่เมย์ไปนะคะ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้มนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ แต่โชคดีอย่างหนึ่งคือแดดมันไม่แรงมากนะคะ พอเราเดินเราก็ไม่โดนแดดมากนะคะ แต่ก็จะมีบางที่นะคะ จะมีโคลนมีแบบเราไม่สามารถเดินไปได้เลยค่ะ เพราะมันจะเป็นแบบดินแฉะๆนะคะ
いけない。
ちょっと待って。せーの。
危ない。いけない。やめて。やめ。おい。何それ。あー、ちょっと。もうあなた車乗れないよ。車乗れなくなったよ。汚いから。ちょっと後でいいよ。歩いたら綺麗になるでしょ。あ、もういいよ、行って。
本当だび。うわ。วันนี้เมย์เดินสวนนะคะ ประมาณ 3-40 นาทีค่ะ เหมือนเป็นการออกกำลังกายในตัวด้วยค่ะ เพราะว่าเราเดินเราก็จะมีเหงื่อออกตามร่างกายนะคะ คุณสามีเจอร้านอาหารใกล้กับสวนสาธารณะที่เมย์ไปเดินเล่นนะคะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ ก็เลยหลังจากเดินเสร็จนะคะ เราก็แวะกินอาหารเย็นก่อนกลับบ้านกันค่ะ วันนี้ก็เป็นวันเรียบง่ายของเมย์อีกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันหยุดของเมย์ค่ะ ได้เดินเล่นออกกำลังกายแล้วก็ได้กินอาหารอร่อยนะคะ สนุกสนานมีความสุขค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ให้เมย์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ